สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง vstarcam นะฮะตัวนี้เป็นกล้อง vstarcam รุ่นใหม่รุ่นโมเดล CB เก้าสิบ DR นะครับตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่ที่เป็นกล้องภายในแล้วก็มีแบตเตอรี่เยอะมากให้แบตเตอรี่มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตัวกล้องรุ่นนี้น่าสนใจยังไงตัวกล้องเนี่ยไม่ต้องเสียบไฟเลี้ยงตลอดเวลานะครับเนื่องจากตัวกล้องให้แบตมาเยอะมากไม่จำเป็นต้องเสียบไฟเลี้ยงนะครับเป็นกล้องไร้สายของจริงที่ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับจริงๆรุ่นนี้จะออกมาสองโมเดลเป็นโมเดลที่ใส่ซิมได้กับโมเดลที่เป็น Wi-Fi บ้านตัวที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือโมเดลที่ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับโมเดลที่ใส่ซิมก็จะสเปคเดียวกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายสเปคให้ฟังคร่าวๆนะตัวกล้องเนี่ยมีแบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์มี Sleep Mode ด้วยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่พอมี Sleep Mode นะครับมีสองเลนส์มีระบบไฟ แอล อี ดี อินฟราเรดนะครับตัวนี้ผม test ทดลองใช้งานจริงแล้วระบบประหยัดแบตดีมากๆนะครับใช้งานจริงในบ้านเนี่ยโอ้โหตัวกล้องไม่ต้องเสียบไฟเลี้ยงเลยนะครับผมตัวกล้องเนี่ยมีโหมดประหยัดแบตซึ่งประหยัดแบตมากๆนะครับอยู่ได้นานสเปคความคมชัดของกล้องรุ่นนี้ก็คือสามล้านพิกเซลนะครับผมยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตัวกล้องเนี่ยมีปุ่ม call เรียกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ unbox กล้องมาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูด้วยว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีภาพคมชัดประมาณไหนและเลนส์กว้างประมาณไหนนะครับโอเคแกะกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวกล้องเลยนะครับอ่านี่ในกล่องก็จะมีคู่มือสมุดเล่มสีฟ้านะครับอ่านี่นะแล้วก็มีอะไรแถมมาให้อีกนะครับมีขายึดนะครับมีขายึดมีสายสายเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C มีฮุกมีน็อตนะครับไม่มีอะแดปเตอร์นะในกล่องของรุ่นนี้ไม่มีอะแดปเตอร์แถมนะครับแถมแค่เป็นสาย ยู เอส บี C เส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีพุกมีน็อตมีขายึดนะครับขายึดก็จะสามารถยึดได้ทั้งผนังแล้วก็บนฝ้านะครับสามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบนะครับจะไปเหมือนกับขาของ C เก้าเก้าสอง DR นะครับขาเหมือนกันเลยเดี๋ยวลองมาดูตัวกล้องกันตัวกล้องก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยอ่าแกะสติ๊กเกอร์ออกมาตัวกล้องมีสองเลนส์นะครับด้านหน้าเลนส์เนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านข้างนะครับเป็นสองระบบนะมี แอล อี ดี ด้วยอินฟราเรดด้วยทำงานในดวงเดียวกัน ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับผมก็จะมีไฟ แอล อี ดี กับไฟอินฟราเรดเหมือนกัน ด้านบนตรงใต้เลนส์ตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม call นะครับ มันคือปุ่ม call เอาไว้สำหรับเรียกนะครับ เรียกไปที่โทรศัพท์มือถือ เรียกไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ถ้าใครมีแอปของกล้องตัวนี้อยู่นะครับ มันสามารถกดเรียกได้ อันนี้คืออีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดของกล้องรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นปุ่ม on off นะ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ กดเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้จากตรงนี้เลย เนื่องจากตัวกล้องเนี่ย ถ้าเลื่อน on ปุ๊บมันทำงานทันทีเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะสีน้ำเงินนะครับ อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่อง
Please use the app for Wi-Fi configuration.
เสียบ ไฟเลี้ยงนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะ กล้องรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็น ยู เอส บี C หมดแล้วนะ แล้วก็ตัวกล้องไม่มีช่องเสียบแลนนะครับ ตัวนี้จะมีแต่ช่องเสียบไฟเลี้ยงเส้นเดียว ด้านหลังมีลำโพงนะครับ เวลาเปิด on แล้วเนี่ยก็จะมีเสียงเรียกการติดตั้งนะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นที่ยึดขานะครับ ตรงที่ยึดขาเนี่ยเวลาใส่เข้าไปต้องกดหน่อยนะครับผม ต้องกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็หมุนแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่กดมันจะไม่เข้าเลย มันจะดูแบบกดไม่เข้าประมาณนี้เลย มันจะแบบแบบนี้นะครับ ต้องใช้แรงกดเข้าไปนะครับ กดให้เข้าแล้วค่อยบิดนะครับ ขามันจะไม่มีที่ล็อกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ซี ยี่สิบสี่ เอส มันจะมีน็อตล็อกตรงนี้ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีน็อตล็อกนะครับ มันเลยต้องกดเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดประมาณนี้ มันสามารถยึดผนังก็ได้นะครับ ยึดผนังยึดฝ้าได้นะครับ ขาตัวนี้มีขาแถมให้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ สามร้อยหนึ่ง องศา ปรับขึ้นปรับลงได้ เจ็ดสิบ องศานะครับ ผมประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปิด on แล้วก็ติดตั้งกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูด้วยว่าภาพมันเป็นยังไง ตัวนี้เป็นความคมชัด สามล้านพิกเซลทั้งสองเลนส์นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะครับผม ด้านหลังตัวกล้องเนี่ยจะมีปุ่ม on off นะฮะ ให้เราเลื่อน on นะครับผม หลังจากเลื่อน on แล้วตัวกล้องจะทำงานทันทีนะครับ มันจะหมุนรอบตัวเองแล้วก็มีเสียงเรียกการติดตั้งนะครับ ถ้าเปิด on แล้วนะครับ กล้องไม่มีเสียงเรียกการติดตั้งให้เรากด reset กล้องหนึ่งครั้งนะครับ วิธีการกด reset เนี่ย ปุ่ม reset จะอยู่ข้างๆที่เสียบ memory card นะครับ ให้ดันเลนส์กล้องขึ้นแบบนี้นะฮะ มันจะมีปุ่ม reset อยู่ข้างๆที่เสียบเมมนะครับ กดค้างจนมีเสียงพูดนะครับ มันสามารถกดได้เลยนะครับ กดค้างนะครับ
Reset succeeded.
จนมีเสียงแบบนี้นะครับ
Restarting the device.
อ่า แล้วรอให้กล้องมันหมุนใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ในกรณีที่เปิดแล้วไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่เปิดแล้วมีเสียงก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ โอเคนะครับ รอให้กล้องทำงานแล้วก็มีเสียงพูดนะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
อ่ามีเสียงเรียบร้อยนะครับ หลังจากมีเสียงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้องให้ดูด้วยนะ ผมจะใช้มือถือ Android นะครับในการติดตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นทางขวามือนะครับ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นนะครับผมให้เราไปเช็คว่ากล้องเนี่ยปล่อย Wi-Fi ออกมาไหมนะครับ ให้ไปที่
Please use app to configure Wi-Fi.
เครือ ข่าย Wi-Fi นะครับ ไปเช็คว่าตัวกล้องมี Wi-Fi ที่ชื่อว่า แอท เอ็ม ซี ไหมนะครับ Wi-Fi กล้องตัวนี้จะชื่อว่า แอท เอ็ม ซี นะครับ นี่มีแล้วนะครับ พอเจอ Wi-Fi แล้วนะครับ ให้เข้าแอปพลิเคชัน okam Pro ครับ ผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเจอกับหน้าตานี้นะ หน้าตาที่แบบเพิ่มอุปกรณ์แบบนี้นะครับผม หลังจากเพิ่มอุปกรณ์แล้วเนี่ยให้เราไป ที่ตั้งค่าไปที่ Wi-Fi นะครับ ไปเชื่อม Wi-Fi กล้องที่ชื่อว่า แอท เอ็ม ซี Wi-Fi ตัวอื่นๆเนี่ยบางรุ่นเนี่ยมันจะไม่ใช่ชื่อ เอ็ม ซี นะครับ มันจะชื่อ แอท ไอ พี ซี ก็มีนะครับผมให้เราเช็คดูว่ามันจะมี Wi-Fi ชื่อ แอท ไอ พี ซี แอท เอ็ม ซี ก็คือ Wi-Fi ของกล้องทั้งหมดนะฮะ โอเค เราเชื่อม Wi-Fi กล้องเลย หลังจากเชื่อม Wi-Fi กล้องแล้วนะครับผม รอนะครับ รอให้มันเชื่อมติด อ่า เข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ไม่ต้องไปสนใจ ให้เราสลับไปเข้าแอป okam pro นะครับ พอเข้าแอป okam pro เรียบร้อยนะครับ มันจะต้องกล้องมันจะต้องเข้าเลย แต่ถ้ากล้องมันไม่เข้าเนี่ย ให้เราเข้าไปเช็คดูระบบ Android การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ แตะเพื่อเข้าดูตัวเลือกนะครับ กดตรงนี้แล้วกดยืนยันการเชื่อมต่อ Wi-Fi เครือข่ายนี้ไม่มีการเข้าถึงเน็ตยังต้องการเชื่อมต่ออยู่ไหมนะครับ กดใช่ เรายืนยันการเชื่อมต่อ ตัวมือถือก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ กดค้างแล้วรูดลงมา ตัวกล้องจะดีดเข้าแอปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งแบบ manual นะครับ การติดตั้งแบบ manual ไม่ต้อง auto อะไรมากมายนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วให้เล็งทางขวามือบนนะครับ มันจะมีคำว่าออนไลน์ขึ้น ถ้ามีคำว่าออนไลน์ขึ้นแสดงว่ากล้องเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วกด play เข้าไปดูได้เลย หลังจากกด play ครั้งแรกเนี่ย ตอนนี้อยู่ในโหมด เอ พี ยังไม่ได้เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดยืนยันมันจะไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ทันทีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันง่ายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะ วิธีการเชื่อม Wi-Fi บ้านนะครับ อันนี้คือภาพของกล้องนะ คือภาพของกล้อง โอเค เดี๋ยวผมจะใช้วิธีเชื่อม Wi-Fi บ้านอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟืองตรงนี้ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอุปกรณ์ ไปที่เน็ต Wi-Fi นะครับ เน็ต Wi-Fi ตรงนี้นะครับ เลือก Wi-Fi บ้านเรา ใส่รหัสผ่านครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะ กดยืนยัน แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
Wireless is connecting.
ให้ฟังเสียงกล้องเป็นหลักนะครับ กล้องจะต้องพูดว่า Network Connection Success
Wireless connection succeeded.
อ่า ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้ การกำหนดเครือข่ายสำเร็จก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ให้เล็งทางขวามือบนจะต้องมีคำว่าออนไลน์ ถ้าออนไลน์แล้วก็คือเข้าดูกล้องได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ตัวกล้องนี้ก็จะสามารถแบบกลับภาพได้ อ่า นี่นะครับ พลิกบนพลิกล่างนะครับ มันสามารถกลับภาพได้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ มันจะมีสองเลนส์ประมาณนี้เลย อ่า โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ มีระบบตรวจจับ มีปิดบังข้อมูลส่วนตัว ถ้ากดปิดบังข้อมูลส่วนตัวจะสังเกตว่าตัวเลนส์เนี่ยมันจะหยุดการทำงาน แล้วก็จะไม่บันทึกภาพด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค กดเปิด แล้วก็มีเอ่อ พี ที แซด ก็คือตั้งค่าให้กล้องหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ มีตรงไหนอีกนะครับ มีตรงไหนอีก เอ่อ มีเสียงไซเรน เปิดไซเรนได้ด้วย อ่า เปิดปิดไซเรน เปิดไฟ แอล อี ดี อ่า เปิดได้นะครับ ถ่ายรูปหน้าจอ ถ่ายวิดีโอ โหมดส่องกลางคืน เราสามารถปรับได้หลายแบบนะครับ มีส่องกลางคืนขาวดำ ส่องกลางคืนสี ส่องกลางคืนอัจฉริยะ ส่องกลางคืนแบบแสงดาว แสงดาวก็คือปิดระบบไฟทุกชนิดนะครับ ใช้แสงธรรมชาตินะ โอเค มีกรอบใบหน้ากรอบใบหน้าเปิดก็ได้นะครับ กรอบใบหน้าเปิดไว้ แล้วก็มีพลิกบนพลิกล่าง สามารถปรับภาพกลับหัวได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองคุยตอบโต้กับกล้องดูนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ทดสอบ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงจากตัวกล้องนะครับ ฮัลโหลเช็ค อ่า ก็จะประมาณนี้ เห็นวงไหมครับ วงนี้ก็คือการตรวจจับของกล้องนะครับ มันจะแสดงว่ากล้องมันตรวจจับอะไรนะครับ ผมก็เลยเปิดไว้นะครับ ผมชอบเปิดฟังก์ชันนี้ โอเค เดี๋ยวลองเปิดเป็นภาพใหญ่ดู มันก็จะแสดงเป็นสองภาพซ้อนแบบนี้นะครับ เราจะดูเลนส์ไหนก็กดที่ภาพนั้นนะครับ อ่า มันสลับได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เบื้องต้นเนี่ย การตั้งค่ากล้องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราไปตั้งค่ารูปฟันเฟือง แล้วก็ไปเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือ การตั้งค่าการบันทึก ที เอฟ card ตรงนี้ก็คือตัวกล้องเนี่ย เราต้องเช็คก่อนว่าตัวกล้องมันมองเห็น Memory Card ไหมนะครับ ถ้าเราใส่เมมไปแล้วนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกเราจะต้องกด format mem ตรงนี้หนึ่งครั้งก่อนนะครับ ก่อนใช้งานจริง อีกฟังก์ชันหนึ่งของกล้องตัวนี้ก็คือการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่โหมด โหมดทำงานตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกหลับอัจฉริยะก็คือการบันทึกตลอดเวลาแต่เปลืองแบตมากนะครับ กับโหมดประหยัดพลังงาน ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวกล้องมันจะหลับนะครับ แนะนำให้เปิดโหมดประหยัดพลังงานนะ ตัวกล้องจะประหยัดแบตมากๆนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่สองอย่างนะครับ คือหลับอัจฉริยะก็คือเปิดตลอดเวลาเลย แล้วก็บันทึกตลอดเวลาด้วย ส่วนโหมดประหยัดพลังงานก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวกล้องจะหลับนั่นเองนะครับ สามารถตั้งค่าตรวจจับความเคลื่อนไหวได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งผมแนะนำให้เปิดนะครับ ตรงปลุกอุปกรณ์โดยอัตโนมัติตรงนี้นะ ผมแนะนำให้เปิดนะครับ พอเราเข้าแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันจะไปปลุกกล้องให้ตื่นทันทีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปโหลดนะครับ บางทีแบบเราปลุกยากนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เปิดนะ อ่า เดี๋ยวลองไปดูลูกเล่นไฮไลท์ของกล้องรุ่นนี้กันหน่อยนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันกดคอเรียกนะครับ กดที่ตัวกล้องเนี่ย มันจะเข้ามาเลย แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถกดรับได้แบบนี้นะครับ แล้วก็คุยตอบโต้กับกล้องได้เลยนะครับ มันมีฟังก์ชันกดเรียกได้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ผมเปิดการแจ้งเตือน การแจ้งเตือน ผมจะเปิดการแจ้งเตือน อ่า เปิดนะครับ โอเค ผมเปิดการแจ้งเตือนละ ผมออกจากระบบเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตัวแอปพลิเคชันจะปลุกมือถือแบบไหนนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดที่ตัวกล้องวงจรปิดนะครับ กดเรียกเลย อ่า โอเค อ่า มีมาแล้วครับ แอปพลิเคชันมันแจ้งเตือนแล้ว กดเข้าไปเลย อ่า จะขึ้นแสดงเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ถ้ากดที่ตัวกล้องเนี่ย มันจะเรียกเข้ามาที่มือถือแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถกดรับได้จากตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถคุยกับกล้องโดยตรง พอกดรับปุ๊บ มันจะคุยแบบ two way เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องไปติดตั้ง แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูกัน เดี๋ยวลองมาดูว่ากล้องรุ่นนี้มันมีความคมชัดขนาดไหนนะครับ